สวัสดีค่ะ มามาค่ะพี่น้อง ข้าวปุ้นน้ำยาป่าดอกขจรค่ะ มื้อนี้พิเศษดอกขจรเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็พิเศษลูกชิ้นนำนะคะ เบิ่งทรงแล้วก็คือสิคนบ่ได้ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง กำลังฮ้อนๆเลยค่ะ บ่รู้ว่าพี่น้องเห็นควันบ่ กำลังฮ้อนๆเลยค่ะพี่น้อง มามาเด้อค่ะ ข้าวปุ้นน้ำยาป่าดอกขจรค่ะพี่น้อง แต่ว่าเหลียวบ่เห็นฮอดอันเส้นข้าวปุ้นค่ะ ดอกขจรหลายๆมื้อนี้ แซ่บคักค่ะ ลูกชิ้นก็หลายค่ะ มื้อนี้ใส่เองนำนะคะ จั่งใดสิคนได้ล่ะพี่น้อง พริกป่นก็อยู่หม้องเดียวกันนี่ล่ะ มามาค่ะพี่น้อง อุ้ย แซ่บ แซ่บคัก คนบ่ได้ คือสิกินหมดบ่ล่ะพี่น้อง คือหลายคักแท้ สิกินเหลือบ่วะติ แซ่บๆ เด้อค่ะพี่น้อง ใส่ดอกขจรนำ ลองเบิ่งเด้อค่ะ มันหวานดีค่ะพี่น้อง เส้นข้าวปุ้นบ่ยาวปานใดค่ะมื้อนี้ แต่ก็แซ่บคือเก่าค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้อง บ่หมดค่ะ ขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าดอกขจรก็หลายคักค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่ค้าเพิ่นแถมให้มานะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ